<laughs> โอ้ โอ้โห ดูสิ ดูสิลูกแพะโอ้โห ดูตาเขาใส่เบลเลยอ่ะ เขาต้องขอบคุณขุนแน่ๆ ดูตัวอื่นๆกำลังกินหญ้า นู่นไง เราเจอแล้ว เย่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 
แต่ว่าเป็นขี้วัวไหม
นี่ อยู่นู่นไง แพะของเราอ่ะ
แล้วมัน
นู่น เราต้องจอดรถไว้ตรงแถวๆนี้แล้วล่ะ แล้วเราจะเดินไป เนี่ยพ่อจอดตรงนี้เลย ซุปเราจะจอดไว้ตรงนี้ นี่เถียงนาน้อยของเรา นี่คือบ้านของแพะนะ
ไหน
น่าไหนนู่นนะบ้านของแพะนู่น
ตรงนั้น มันเป็นบ้าน ของตัวแค่นะ
อือฮึ
แต่จ แค่ไม่อยู่กันอ่ะ
<laughs> ไม่มี
มันแต่จระเข้มันไม่อยู่อ่ะ
จระเข้อยู่ ครับ นี่อะคุณเขา แม่มีอาวุธนี่คืออะไร
นมแพะ
ไป เราจะเอา
แล้ว
นมอยู่ในกระเป๋าแม่เราถือไปหาแพะตรงนู้นกันเถอะนู่น
เดินบนคันนานี่ก็ได้นี่
ไปเราเดินบนคันนารู้จักคันนาไหมนี่คันนาอยู่ตรงนี้ ไป เดินไปเลยน่ะคันนาเขียวๆน่ะ
นี่ก็ได้แนว
นู่นไงแพะรอขุนอยู่น่ะเขาอาจจะดีใจมากๆอ่ะ นี่อันนี้เหมือนต้นหญ้าในอันนี้เลยอ่ะในการ์ตูนเลยอ่ะนี่ ก็จะพัดปิวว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 ิว ขุนไปแล้ว โอ้ รีบเลยนะรอด้วย ขุนเขารีบไปรอไม่รอแม่เลย ถามคุณยายก่อนนะว่าแพะกินนมที่เราเตรียมมาได้หรือเปล่า นี่ตัวนี้คือ สุนัขไล่ฝูงแพะ นี่เราเกี่ยวข้าวกันไปแล้ว เห็นไหมน้องขุนเห็นข้าวกำลังขึ้นใหม่ไหมเนี่ยเขียวๆเนี่ยที่เราเอาเกี่ยวข้าวออกแล้วอะไหนหัวหน้าแพะอะ
ไม่เห็นอ่ะ
มีหัวหน้าไหม
ไม่มีเห็นว่ามันจะกลับบ้านไปแล้ว นะ
อ่ะฮะ
โอ้ต้นนมมันนำพลัง
มีกินบ่แม่มันกินวันละนมมา เดี๋ยวเนี่ย อ้าวมันไม่มีนมลูกเดี๋ยวแม่เอานมให้ก่อนอยู่นี่ นมขุนเขาอ่ะแบ่งแพะเลย
เจ็บ
โอ้นี่เราได้แล้วนี่บาย เรียกมาเร็ว
ฮะ
<laughs> เรียกอย่างนี้ได้เหรอ
แล้วแพ้อยู่ไหนอีกวะ
เอาลองถามคุณยายที่จะให้เอาตัวไหนกินดีนะ
จะ
มันอยู่ไหนให้ยาน้อง
เอาตัวไหนกินวะ
เดี๋ยวยายมองดูก่อน
นู่นนะคุณเขาต้องเดินเข้าไปกับยายนะมันไม่กัดหรอกเราไปนั่งตรงฟางข้าวก็ได้ ลองเรียกเขาสิใครจะกินบอกสิ
จะกินว่า
นี่เราเจอแล้วเราจะเดินตามไปนู่นนะคุณยายบอกว่าอยู่ตรงนู้น อุ้ยเขาร้องอีกแล้ว เขาร้องหาแม่หรือเขาหิวนม แม่ก็ แม่ นี่ตัวนู้นน่ะคุณยายจับไว้ให้อยู่นู่นน่ะเร็ว นี่เราเดินตามร่องตรงนี้จะได้ไม่เหยียบข้าวไง เราไปนั่งตรงกองฟางตรงนั้นน่ะก้อนฟางตรงนั้นน่ะแล้วก็นั่งป้อนได้เลย ขุนตั้งชื่อให้มันด้วยนะ
ลองเอาให้มันกินดูดิมันเคยกินด้วยด่ะน้อง
อ่ะ
มันกินด้วยนะ
ดูสิมัน ฮ่าว เอา นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขามีความสุขมากเลย
อายก
ยกขึ้นยกขึ้นยกนมขึ้น เออ อร่อยมากเลยเห็นไหมอันแบงนมคุณมา
ยายจะเอา
นี่ยายจะทำให้ดูนี่
ก็จะ
ดูเขาดูดโอ้โหคุณเขา
ยกขึ้นสูง
เนี่ยหนูต้องทำอย่างนี้ให้เขาอ่ะเนี่ย เนี่ยทำอย่างนี้เหมือนนมแม่ไง เขาจะกินเหมือนนมแม่ไงโอ้โห เขาอร่อยอร่อย
ดู
เอาดูสิเมื่อกี้เขาจะกินนมอ่ะเขาแบบว่าเอาเท้าตะกุยคุณเลยอ่ะ
กินนมอ่ะ
ดันไว้นะขุนดันไว้อย่าถอยดันตัวเองไว้ดันไว้
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะ
โอ้ โอ้โห ดูสิ ดูสิลูกแพะโอ้โหดูตาเขาใสเบ้วเลยอ่ะ เขาต้องขอบคุณขุนแน่ๆดูตัวอื่นๆกำลังกินหญ้า <laughs> ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วนี่เดี๋ยวแม่จะเอาให้ดูนะมาแพะมานี่มาหาแม่ นี่จุ๊บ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  เขาดูดแรงมาก เห็นไหมเขาดูดแรงมาก นี่โอ้เอาตัวอื่นบ้างชีโอ้ดูฟองฟอดเลย ดูฟอง ฟองออกเอ้าเอ้าเอ้าทำไมไม่จับ คุณเขาไม่ยอมจับ นี่อะ เขาอาจจะไม่ชอบหญ้าแล้วแหละเขาไม่ค่อยได้กินนมไง
นี่
น้องขุนจับช่วยแม่หน่อยอุ้ยดูตัวนั้น เหมือนม้าเลยอะแผงคอเขาอะดูสิ เห็นไหม ชื่อว่าอะไรดีชื่อว่าเจ้าม้าตัวนี้ชื่อเจ้าอะไรดีเนี่ย หมดแล้ว <laughs> เย่ ดูนู่นอะฝูงเขาอยู่ตรงนั้นอะ
มันเป็นจรวดบอกบั้งไฟ
โอเคหมดแล้วแหละเจ้าแพะ หมดแล้วครับ กินจนหมดแล้วครับ อุ๊ย คุณเขากำลังทำอะไรอะ
จะปล่อยบั้งไฟอีกนะ
บั้งไฟ อ้าวอ้าวพ่อจะปล่อยบั้งไฟแล้ว เอาเลยปล่อยเลย ฟิวชุบ บั้งไฟ อือหือ คุณเขาจะนั่งบนกองฟางแล้วให้นมแพะไหม เอาไหม
สงสัยให้ตัวนี้มันจะมาข้าวของว่าตัวแค่อะ
โอ้เห็นไหมเขาชอบให้ลูบหัวนะน่ะ <laughs>
รู้มันน่ารักกว่าที่มันไม่มีพ่อกับแม่ทำร้ายลูกมันอ่ะ
ใช่ไม่มีพ่อกับแม่คนไหนทำร้ายลูกหรอก
ดูขนมาเชียร์มันบอกกูเลยอะมีขนหนึ่ง
มีขนปุกปุยเลยเหรอ
ดู หางมันเปื้อน
ใช่เปื้อนอะไรเปื้อนอื้อหรือเปล่า
ฟิว
หางเปื้อนเหรอ ไหนเขาไป
แต่ตัวสีแดงมันน่ารักกว่าน่ะ
ใช่มีตัวที่เหมือนม้าเลยเราไปลูบหัวตัวที่เหมือนม้าสิข้างหน้านั่นน่ะไป นู่น
แต่มาไม่ใช่มีแบบนั้นนะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังคันขาไปแล้วเนี่ยโดน ตอข้าวแทงขาไปแล้วลูก คันขาไหม
เขาจะยิงตรงนี้นะ
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เลยเหรอ
อันนี้กำลังจะทำบั้งไฟนะ เป็นยังไงทำยังไงพ่อทำยังไง
หัวติดดินก็จะหนักหน่อย
นี่ เอาหัวติดดินมันจะหนักแล้วก็ทำไง ฟิว ว้าวไม่เห็นเลยเพราะไกลมาก
ก็บินวับ ก็บินวับวงแสง
ว้ายเครื่องบินรบเหรอ
ก็บินวับวงแสง
ดูนะพ่อจะปล่อยใส่ฝูงแพะนะลูก
ไป เครื่องบินรบ
ก็บินวับ
คุณเขาทำเครื่องบินรบ
พ่อจะปล่อยใส่ฝูงแพะนะลูก
ไปแล้วไปสิเขาไปอีกแล้วเขากำลังจะเดินไป อ้าวเขากลัว แต่ตัวนี้เขาไม่กลัวอุ้ยเขาชอบไหมอ่ะ เขาชอบกินหญ้าไหม
แล้วทำไมมันไม่กินหรอกเขาอยากให้มันกินอันนี้
แต่ถ้าเรามีนมอ่ะมันจะชอบมากเลยนะ ทำไมเขาเป็นยังไงลูกแพะเขาเป็นยังไง
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเขาก็กินอ่ะ
เขาไม่กินเหรอเราจะมานั่งดูแพะใช่ไหม ไปเรานั่งด้วยกันนั่งเลย
แล้วเขาจะกินฟางไหม
มันไม่กินฟางหรอกไม่ใช่วัว แต่ถ้าวัวจะกินฟางข้าวนี่เราสามารถนั่งตรงนี้ได้
นี่ไงฟางข้าวอ่ะของมันอ่ะ
ใช่จริงๆเขาเอาไปเพาะเห็ดก็ได้นะเห็ดฟางก็จะขึ้นกับตรงนี้เลย นู่นน่ะเราถูกล้อมไปด้วยฝูงแพะว้าย ว้า
นะขุนเขา
ย
พ่อจะปล่อยใส่ฝูงแพะ
นี่คุณเขาจะเอา
อย่างได้หรือเปล่า
<laughs>
สองข้อหางแล้ว
ได้เลยเหรอ
นู่นเราถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ดูนะ
วิวพ่อขว้างอะไรไปไกลมากมองไม่เห็นเลย
เขา
นี่ เอ๊ะใช่หน้านี้ไหมที่จะมีตั๊กแตนอยู่กับข้าวอะเนาะ แมงมันอะรู้จักไหมคุณเขาอยากกินแมงมันทอดไหม
กระแตนตูดมัน
อ๋อ แม่
มันมีหรือเปล่า ไม่เห็นเลย
เยี่ยมันอยากถอดรองเท้าเข้าฟาร์ม
นู่นไง พระอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะ
โอ้โหรองเท้าเลย
นี่ใส่รองเท้าดีกว่า มันจะคันเท้านะ นี่เรากำลังเดินไปฟางข้าวอุ้ย อันนั้นทำอะไรเหรอ โอ้โห กำลังอันนี้เหรอวิ่งผ่านอุปสรรคเหรอ นี่เอ้าเกือบไปตกแล้ว
มันไม่ตกอ่ะ
จริงๆแพะเขาอาจจะมองเราอยู่ก็ได้นะ ทำอะไรอ่ะ
ให้เขามาโตขึ้น
อ๋อ หว่านผัก โอ้ย แพะตรงนั้นสีดำ ตัวนู้นน่ะ สีดำ นู่นน่ะ นี่ เอาทำอะไรอ่ะ
ให้มันโตขึ้น
ไม่โต มันไม่โต มันไม่ใช่เม็ดข้าว มันคือฟางข้าว ก็คือต้นข้าวนั่นเองที่แห้งแล้ว
แต่มันก็จะเป็นอาหารของต้นไม้ได้นะ
อือฮึ
แต่ ลูกหมานี่เอง
อือฮึลูกหมามาแล้ว
ลูกหมาไม่ได้ตัว ลูกหมามามีนมให้ แม่มันกินน่ะ
อือฮึ นู่นแม่เจอ หัวหน้าฝูงอ่ะ นู่นอ่ะ ไกลๆนู่นอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ หัวหน้าแพะอ่ะ ไปเรากลับกันเถอะ
เราจะทิ้งเขาไว้ที่นี่ได้ยังไงวะ ขอแม่ใส่ให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวเราใส่รองเท้า ตอนนี้คุณเขาจะขึ้นแล้ว ขี่หลังไปเลย ชิบไป บายบายหน่อย บายบาย บายบาย
น้องแพ้มันมีตัวหลัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย